สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ education สาระแบบสั้นๆ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ครับ หากย้อนกลับไปในสมัยรัตนโกสินทร์ครับ ว่ากันว่าตำรวจคนแรกของไทยนั้น ก็คือกัปตัน เอส เจ เบิร์ด เอมส์ หรือหลวงรัฐยาธิบาลบัญชาครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เริ่มวางโครงสร้างพื้นฐานของตำรวจที่นำสมัยแบบสากล จนวงการตำรวจของไทยเราสามารถดำเนินมาได้จนถึงทุกวันนี้ กัปตันเอมส์ผู้นี้เป็นใครครับ แล้วกิจการตำรวจของไทยนั้นกว่าจะกำเนิดและดำเนินการมาได้จนถึงปัจจุบันเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้าง เดี๋ยว education จะเล่าให้ฟังครับ สำหรับประเทศไทยครับหากมองย้อนไปในอดีตนั้น กิจการตำรวจนั้นไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดครับว่าก่อตั้งขึ้นมาได้ แต่มีการสันนิษฐานครับว่าอาจจะย้อนไปไกลได้ถึงช่วงสมัยสุโขทัยตอนปลายครับราวพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เป็นต้นไปครับ เพราะว่ามีการตรากฎหมายลักษณะโจรขึ้นมาครับ และในสมัยอยุธยานั้น สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงปกครองบ้านเมืองแบบระบบจัตุสดม โดยการแบ่งกรมการปกครองออกเป็นสี่ส่วนนั่นก็คือ เวียงวังคลังนา โดยกิจการตำรวจครับ เริ่มต้นจากการแบ่งออกเป็นตำรวจพระนครบาล ตำรวจภูธร โดยขึ้นตรงอยู่กับเวียงครับ และก็ยังมีตำรวจหลวงที่ขึ้นตรงอยู่กับวังอีกด้วย และในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นครับ ก็ยังไม่ปรากฏรูปแบบที่ใกล้เคียงกับกิจการตำรวจสมัยใหม่ครับ แบบยุโรป หรือที่เรียกว่า Police or Gendarmerie ในภาษาฝรั่งเศส จนมาถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ครับ ทรงมีการตั้งข้าหลวงกองจับขึ้นครับ โดยมีหน้าที่คล้ายกับตำรวจ หรือที่คนทั่วไปในสมัยนั้นเรียกกันว่าตำรวจหวาย โดยมีการแต่งกายแบบพลเรือนครับ ถือมัดหวายคอยช่วยเหลือตุลาการเหมือนกับตำรวจในลอนดอน ที่เรียกว่า Bow Street Runner ครับ อย่างไรก็ตามข้าหลวงกองจับนั้นไม่สามารถระงับเหตุจากโจรผู้ร้ายอันก่อความเดือดร้อนได้ครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงจ้างกัปตันซาโมโจเซฟเบิร์ดเอมส์ กัปตันเดินเรือพาณิชย์ชาวอังกฤษครับ มาวางโครงสร้างจัดตั้งกองตำรวจสำหรับรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตพระนครตามแบบยุโรปเป็นครั้งแรกครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม โดยช่วงเวลานั้นครับประเทศมหาอำนาจในยุโรปกำลังหาเมืองขึ้นในเอเชียครับ โดยปมหนึ่งที่ถูกเล็งเห็นนั่นก็คือเรื่องของการป้องกันประเทศ ดังนั้นกิจการตำรวจจึงถือว่าสอดคล้องกับนโยบายการเมืองระหว่างประเทศในขณะนั้นเป็นอย่างมากครับ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสาม ครับ กัปตันเอมส์รับสนองพระบรมราชโองการก่อตั้งกองตำรวจเรียกว่ากอง Police Constable แทนข้าหลวงกองจับและกองตระเวนซ้ายขวาเดิมครับ โดยกองตำรวจที่ตั้งขึ้นนี้นะครับยังคงเป็นกองเล็กๆอยู่ โดยมีการจ้างแขกมาลายูแขกอินเดีย ซึ่งเคยเป็นลูกน้องเก่าของกัปตันเอมส์และพวกที่เคยเป็นทหารตำรวจที่สิงคโปร์มาเป็นพลตำรวจครับ เมื่อแรกเริ่มนั้นตั้งกองอยู่ที่ใกล้กับโรงกระทะภายหลังครับเป็นที่ตั้งของอำเภอสัมพันธวงศ์ โดยกองตำรวจนี้ครับเริ่มปฏิบัติหน้าที่แถบสำเพ็งเป็นหลักโดยช่วงแรกเริ่มนั้นนะครับดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่แปลกใหม่จนชาวบ้านนั้นต่างพากันล้อเลียนบางครั้งก็โดนแกล้งต่างๆนานาครับแต่กองตำรวจนั้นก็อดทนปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัดเรื่อยมาแม้จะมีอุปสรรคบ้างครับอย่างเรื่องของการสื่อสารแต่ก็สามารถปราบมิจฉาชีพให้น้อยลงได้เป็นอย่างมากต่อมาครับกองตำรวจคอนสเตเบิลมีความก้าวหน้าขึ้นจึงย้ายที่ตั้งไปอยู่ตรงสามแยกต้นประดู่เรียกว่าโรงพักโปลิสสามแยกจนถึงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง ครับรัชกาลที่สี่โปรดเกล้าให้ขยายกิจการตำรวจโดยเรียกว่ากองโปลิสโดยกองโปลิสนี้ครับมีบทบาทในการปราบปรามเหตุจลาจลสำคัญในประวัติศาสตร์ครับอย่างเช่นการปราบอั้งยี่ป้องเหลี่ยมซึ่งเป็นแรงงานชาวจีนของบริษัทมากัวครับมีโรงสีไฟขนาดใหญ่แถวถนนตกในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยปรากฏเรื่องขัดแย้งทางการค้าครับกับโรงสีคู่แข่งจึงเกิดเป็นการทะเลาะวิวาทยกพวกตีกันใหญ่โตครับและกองโปลิสนั้นก็สามารถเข้าระงับเหตุจลาจลได้ โดยในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม ครับตันเอมส์คาดเอาไว้ว่าเมืองแร่ที่ตะกั่วป่าตะกั่วทุ่งและระนองในขณะนั้น จะต้องเกิดเหตุติดขัดจากแรงงานชาวจีนหลายพันรายที่จะก่อเหตุจลาจลขึ้นในวันตรุษจีนครับซึ่งเหตุจลาจลนี้ลุกลามใหญ่โตจนต้องขอให้กองทัพเรือไปช่วยปราบปราม โดยกัปตันเอมส์ครับให้ตำรวจกองหนึ่งราวๆหนึ่งร้อยคนไปประจำการรักษาความสงบเรียบร้อยเอาไว้ล่วงหน้าแล้วชาวเมืองที่ไม่เคยเห็นมาก่อนครับเลยพากันเรียกว่าทหารโปลิส ซึ่งภายหลังครับกำเนิดเป็นตำรวจภูธรในภาคใต้เป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบแปด จัดตั้งตำรวจภูธรครับอย่างเป็นทางการเรียกว่าทหารโปลิสโดยมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในภูมิภาคและปฏิบัติการทางทหารได้ด้วยโดยช่วงแรกครับยังคงใช้ตำรวจรับจ้างอยู่ เมื่อทหารครับประกาศพระราชบัญญัติเกณฑ์ทหารขึ้นตำรวจภูธรจึงขออนุมัติใช้พระราชบัญญัติเกณฑ์คนเป็นตำรวจด้วยเช่นกัน แล้วก็ได้มีการตรากฎหมายสำหรับโปลิสห้าสิบสามข้อขึ้นมาด้วย ซึ่งนอกจากนั้นครับกัปตันเอมส์ยังเสนอปรับปรุงด้านอื่นๆนอกเหนือจากด้านตำรวจโดยเสนอให้สร้างกระโจมไฟที่ปากน้ำครับ เพื่อสะดวกต่อการนำเรือผ่านสันดอนเวลากลางคืน รัชกาลที่สี่ทรงเห็นด้วยครับและสร้างกระโจมไฟขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้า ถือเป็นการกำเนิดกระโจมไฟหรือประภาคารใช้ในไทยเป็นครั้งแรกครับ โดยในช่วงแรกนั้นกองโปลิสยังมีขนาดที่เล็กอยู่มากขาดงบประมาณหนุนทำให้ชาวไทยในขณะนั้นครับไม่มีใครสนใจสมัครรับราชการเป็นตำรวจเพราะเข้าใจว่าตำรวจนั้นเป็นพวกเดียวกับยามนั่นเองเมื่อกิจการตำรวจเจริญขึ้นครับคนไทยก็สมัครเข้ามารับราชการมากขึ้นทำให้แขกและฝรั่งนั้นมีจำนวนที่ลดน้อยลงกัปตันเอมส์จึงเริ่มคิดหาเครื่องแบบมาใช้ครับโดยขอพระราชทานเครื่องแบบตำรวจเป็นมาตรฐาน โดยในเวลานั้นเนี่ยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ครับพระอนุชาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงเคยเป็นอัครราชทูตในลอนดอนครับและภายหลังกลับมาดำรงตำแหน่งเสนาบดีกรมพระนครบาลทรงรับผิดชอบกิจการตำรวจด้วย ทรงพอพระทัยแบบอย่างตำรวจกรุงลอนดอนครับจึงเห็นควรให้ยกย่องฐานะของตำรวจไทยนั้นให้เหมือนกับข้าราชการของกรมพระนครบาลสังกัดอื่นๆโดยให้แต่งกายตามแบบตำรวจกรุงลอนดอนครับพลตำรวจนุ่งกางเกงตามสมัยนิยมสวมเสื้อสีน้ำเงินสวมหมวกยอดและนายตำรวจครับนุ่งผ้านุ่งเข้ากับเสื้อแบบใหม่โดยอนุโลมให้แขกครับสามารถสวมหมวกทับบนผ้าโพกหัวเอาไว้ได้ด้วยโดยใช้ผ้าโพกสีน้ำเงิน ต่อมาครับในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบ รัชกาลที่ห้าทรงโปรดเกล้าให้เปลี่ยนนามกองโปลิสเป็นกองตะเวนและในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม โปรดเกล้าให้รวมกองตะเวนทั้งหลายครับเข้าเป็นกรมเรียกว่ากรมกองตะเวน และปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ครับพระองค์ทรงโปรดเกล้าให้เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยก่อตั้งตำรวจภูธรในหัวเมืองมณฑลต่างๆขึ้นเพิ่มเติมส่วนกัปตันเอมส์ครับดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ครับในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าได้พระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นหลวงรัฐยาธิบาลบัญชาถือศักดินาหกร้อยเป็นยศในสยามกัปตันเอมรับราชการจนถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ครับและได้ปลดเกษียณโดยมีพระยาอัครราชวราธรรับตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจคนต่อมา และกัปตันเอมส์ครับได้ถึงแก่กรรมเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โดยมีอายุ หกสิบเก้า ปี หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Education ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกับ Education สาระแบบสั้นๆที่คุณอาจไม่เคยรู้ครับ